อ่าหวยพี่น้องเอ้ยเปิดภาพเปิดกล้องมา แล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วติดตากะโลเฮาให้พี่น้องเอ้ย เอ้ยอันสีก็เป็นสีห้องพื้นเด้อให้พี่น้องอะสีจริงจักสาวสีหยังกันแน่นี่ ยังบ่ทันได้เบิ่งกันอยู่ สีห้องพื้นก่อนเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมสบายอยู่ทางในและต่างประเทศกันดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย พอดีทางสร้างปกติกระเบื้องหาสิแล้ววังหนึ่งเลยให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องเปลวก็สิขนทรายเข้า คนเข้าไปได้รถได้ละแต่ <laughs> ท่านได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปแล้วนี่ คนไปคนมาแล้วเหือแตกเหือแตนบาดนี่
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนบาดนี่ โอ้ทางป้าก็มายืนให้กำลังใจอยู่ให้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
จะยืนกำลังใจจะยืนยังโมโหโดดคลิปเพิ่นไปได้
โหลดคลิป
กระโดดคลิปแล้วจะมือป้ากันเฉยจ้ะ
แม่
<laughs> เนาะ
ไฟฟ้าเนี่ยมันแห้งเด้ เดี๋ยวลงมาโหลดคลิปกันนี่ไอ้คลิปแต่เราก็เมื่อไหร่เนาะ
เจ้าติดแม่ไฟฟ้าใกล้ๆเลยค่ะนะ
มันไม่ค่อยอยู่เฮือนนะเฮ้ย
ไม่ได้ไปวะ <laughs> ขับอยู่เพื่อนกับสิติดอยู่เนาะ
แม่นยังติดอยู่ให้ให้อยู่ดีติดอยู่ดียังมาติดจะเทื่ออยู่
แม่น ที่ได้แม่น้องเปียวจังอยากเฮ็ดห้านค้าใหญ่ลงมาพี่นะแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อยู่เฮือนเนาะ
อยู่เฮือนเฮามันใส่ไวไฟได้เนาะถามว่าอยู่เฮือนไม่ถามว่าใส่เน็ตได้เปลืองเปลืองเงินบัตรเติมเงินอีก
เติม บัตรบัตรใบหนึ่งโหลดคลิปได้แค่สองคลิปเดียวกับคลิปปลาย
เออ ใส่ไวไฟสี่เดือนจ่ายเท่านึงให้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเปียวสี่เดือนจ่ายเท่านึงประมาณแปดร้อย
จะได้ลงมาหาโหลดคลิปนี่แหละเห็นได้ใช่ไหม
แม่ มันก็ได้คุ้มแน่ให้พี่น้องเอ้ยใส่ไวไฟก็ได้ ก็เลย อยู่เฮือนเฮานี่แหละมันจะได้ดินเน็ตสบายเลย <laughs> บ่ต้องไปเติมเน็ตอีก เติมอยู่หาออกไปได้ออกไปข้างนอกเนาะก็ยังใครกว่าอยู่เลยใครกว่าบ่ได้ใส่เนาะเอาไปมาแต่ละเรือรถบ่ได้คอยอยู่เฮือนมาเสียไฟฟ้าถิ่มซื่อๆนะพี่น้องเอ้ย เสียว่านั่นเนาะเทื่อละหาแสนปลายหาแสนปลาย โอ้ยไปวันนี้แม่น้องเปียวสิพาคนไอ้ขี้ดินให้พี่น้องให้
สาวกับเพื่อนเป็นเพื่อนไม่ดิ
ป้า เป็นมือกล้องก่อน นี่สิไปเพื่อนอยู่นี่อยู่ติ
จักเป็นเพื่อนเพื่อนไม่ดิ
แม่นอยู่นี่อยู่ออกไปข้างนอกพอแล้วจ้ะ
นอนไปเป็นตื่นเช้ามันนอน
บ่ อืม
ผูกแขนยามัน
จักตอนกันไปซื้อกระเบื้องกับรถพอท่านออกแล้ว
อืมใส่เป็น
นอนกันจ้ะ <laughs> มาซะคอยปลาลอกกันเด้อจับกล้องให้ข่อยได้เด้อ อ่ะ ใครอยู่ได้เนาะ แม่ยังไม่ได้เก็บยังอยู่น่ะยังหมายจับเพื่อสิสะสาง
เออ
เดินตาม
ชอบเก็บผ้ายางแล้ววันที่ไหนสิ้นปีไหน อ้าเปื่อนเทลูก
ได้มีของขวัญปีใหม่ข่อยบ่
ฮะ
มีของขวัญปีใหม่ข่อยบ่
หมดแล้วมากินเลี้ยงอยู่นี่แล้วเปิดร้านใหม่เนาะ
ตัวจังสั้น
เนาะเด้
ที่ว่าสิมีของเซอร์ไพรส์เซอ ข่อยเปิดห้านใหม่ไว้เลยบอก
บ่มี
ข่อยเปิดห้านเมื่อแล้วข่อยจะเอามาใช้เลี้ยงเจ้าล่ะ
อย่างนั้นแล้วเราหมดเปิดห้างแล้วก็มามากินน้ำก่อนแล้วเนาะ
เงินข่อยทุ่มใช้ห้างข่อยว่าอะไรข่อยจะเอาใช้เงินใช้ซื้อไป
เฮ้ยมาแล้วการจับก่อนนะ ล้างมือให้ลูกก่อนมึงแน่กินขนมเต็มบ่ได้มึงแน่อุ้ย
ฮะ โอ้ยลูกเด็กกันเนาะ เอ้ยเจ้
นี่เห็นยังนี่เห็นยังลูกนะบอยนะเห็นยังนี่
เอ้ มันยืดมันยืดแท้นี่
ตายที่ได้แท้นี่เนาะได้สุขที่ได้
มันยืดมันยืดแท้นี่
ไปไปล้างมือกันไป เนาะ
แย่
เหนียวชับไอ้เห็นว่ายังเอาขนมก็ได้
<laughs> เห็นมากัดแขวเล็กน้อยติ ทรายนี่ก็ บ่แม่นมาตั้งถอกใส่หน้าบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าแบบพ่อแม่พี่น้องสงสัยว่าเอ้า เป็นหยังคือเทใส่หน้าบ้านน่ะนะแล้วตัวเองก็ยังสิสุกเขาคือเก่าว่าซั่น มันเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือมื้อจะสั่งทรายมาเนาะ แม่น้องเปลวก็พ่อน้องเปลวบัดอยู่ห้านเนาะกำลังลงเครื่องอยู่ แล้วบัดนี้ทางรถทรายเพิ่นมาเพิ่นมาแล้วบัดนี้ คือทางว่าเซียงนี่จะติดต่อทางพ่อเพิ่นเนาะแต่ว่าทางลูกชายเพิ่นมาล่ะบ่ได้มีเบอร์ทางว่าเซียง แต่ว่าทางว่าบุญเพิ่นก็โทรบอกแล้วนะ ก็ท่านได้ลงมาลง ท่านได้ลงมาก็อย่างเฮาก็ท่านได้คุยกับเพิ่น พาดกันบ่เฮิงหรอกพ่อแม่พี่น้องเลย มาแล้วเพิ่นเทเลย เพิ่นเมื่อบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเทไว้เพิ่นก็เมื่อเลย ทรายนี่ก็ได้ สรุปแล้วก็เฮาบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ ถ้าว่ามีเบอร์หยังเพิ่นโทรไปเออให้ท่าแป๊บนึงเฮาสิได้ลงมาเปิดประตูให้สินะเพิ่นก็ นี่อยู่แต่เพิ่นบ่ได้โทรหาเนาะทางรถทรายก็ได้ เพิ่นบ่ได้เอาเบอร์ไว้ ก็เลยจำเป็นต้องยู่เข้าอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ <sighs> ทรายได้หลายซ้ำเนาะ สีกระเบื้อง อันนี้ก็อันนี้มันมันบ่รีบให้พี่น้องเอ้ย ยังก็เพิ่นห้อง มันมันบ่พอ <laughs> เล่นออกไปซื้อสีก็ได้จากหงตัวนี้อยากหงกว่าตัวนี้อยากอยากดำๆขึ้นนิดนึง
หอยหมา
มาได้นะ
ของไทย
สิมีให้โมเมนต์อัน
ค่ะเป่า
นี่ข้าวเหนียว
เป่าเงิน
โอ้ข้าวเหนียว
เอาเนี้ยบ่
อืม ข้าวเหนียวมันยังบ่ฮู้ถูกเงินมันฮู้แล้ว
หายแล้วแม่นบ่
เออถูกเงินฮู้บ่เยียบ โอ้ย ตักไปตักมาก็สิเบิดย้อนข่อยได้
เอ้า แนวมันแน่น่ะเนาะ กินข้าวกันนั่งกินผู้เดียวก็เบิดย้อนผู้เดียวนะบ่ นี่คือกันนะ
บ่ได้ก็มีข้าวอยู่บ่เจ้าน่ะ
ฮะ
บ่มีจกมือแล้วข้าวเย็นเต็มติ๊บอยู่
บ่ได้มีแล้วบ่ได้มา
พอได้หนึ่งหนึ่งมามาตัวหนึ่งแหละเข่านี่
อืม
ติดหนึ่งแบบ ช่างมันก็กินได้ช่างมันกินข้าว
กินข้าวฮ้อนแม่นบ่
เออข้าวนี่เนียวมันก็บ่กินอีกว้ายข่อยว่าแซ่บเบิดน้ำเพิ่นอยู่อ่ะ
เนี่ยมาแล้วเนาะ ไผคือกันนะไผว่า แบบกับข้าวน่ะข้าวฮ้อนก็แซ่บแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ่าพอข่อยหนึ่งใหม่ๆเด้
เออ ทำเป็นเฮาเฮาสิกินตัวนั้นได้ก่อน
แต่มันก็ข่อยก็หนึ่งไล่กันนะมันก็สิอุ่นอยู่แต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวมันเหนียว
อืม เนี่ยก็ไปเกือบหมา
มันก็คือว่าได้หมามันสิอยู่
เมื่อมาหุ่มเฮือนกันติ
เออ
เฮือนบ่ได้บางเทื่อก็มาข้าวล่ำ จอกน้อยๆนี่
จากมาหลายแน่
<laughs> มันมือมาลายมันเว้นบัดนี่ เนาะอ่ะไปใส่ เอาใจสู้ <laughs> เอาใจสู้ เอาใจช่วย นี่แหละสิไปบ่ไปทางใดแล้วมันอยู่ซ้ายอยู่เฮือน
เพื่อ
อยู่ซ้ายอยู่เฮือนกับผัวมากันเออออกข้างนอก ปิดห้านเด้อแหละ
พอแล้ว
ฮะ
หัวมากกันไม่ต้องไปได้อยู่
ไอออกข้างนอกวะ
มันมีทางไปได้พากัน ไปไปช่วงบ่ายเลย
ครับลูก
เออช่วงเช้านั่นคือสินั่งขายเครื่องอะไร
อืม
เผื่อๆว่าพาไปใช่ไหมจ๊ะอย่าปิดห้าง
ส่งใหม่ๆติ
กับบ่แน่นะป้าเอ้ย
บ่ว่างได้
ไปใส่บ่
อาเจ้าไปเขาก็ไปคันนะเปล่า
ข่อยขี้คาดว่าแม่
เจ้าออกไปไปกันนะเนาะ
ข่อยขี้คาดไปได้ค่ะ มาหานอนดิ่งไฟไฟ ดืดๆแจ้งนอกเด้อ
เดี๋ยวไฟแดกกับลูกกินขนมบนมือเช้าสามสิบจักติ
เออ
ถ้าที่ว่าเติมเงินเถื่อนนั่นนี่ก็ได้
ข่อยว่าแล้วขายดีแล้วป้ามาขายให้ติ
ให้ลูกสาวเรากินอย่างที่เด็กแกะเด็กแกะอยู่จัก
อยากสั่งมาดี แม่มาก็จะมาน่ะ
นอนนอนฝ่อดิ
นอนเผาชื่อ
มันสิลองยังไง
จะรอปีใหม่เลย
อืมลองวันชาตินี่บ่ชดเชยบ่
เฮ้ยคือสลองแล้ว
เอาคือร้องเพลงยังหมอบอยู่จ้ะ
เฮ้ยมันหันแน่นี่
<laughs> มันดังแนวนี้ดิ
อืม มันก็แน่นี่แหละบ้านเฮานะ อยู่ใส่คือกัน หาบ่พออ้วนพอพี่ได้ กินน้ำเด้
พอเมานิดหน่อยดิ
เออ พอเมาอยู่แก้มของพ่อ
ให้น้องเปลไปส่งรถนั่นกัน ยังอยู่
เพิ่นว่าให้ไปจ่ายอยู่เพื่อนเพิ่นได้
ใครน่ะ
เอาเงินค่าทางอะไร
โอ้ยผมมาเก็บข่อยก็บ่ได้จ่ายเด้อเออ
ไปเก็บอยู่เพื่อนสาวท่าค่ะ
เดี๋ยวอยากจะจะได้เจ้าก็ไปเก็บเอา
แต่ก็ได้ยินเพิ่นว่าเมื่อคืนนะคะ แต่ก็มาจ่ายอยู่สำนักว่ะ
โอ้ยหน่อยแล้วจะสิไปจ่าย
เอ อชัดบ่
น้อยมากที่คนจะไปทะไปจ่ายไอ้ว่าไอ้ดีว่าความจริงเดี๋ยวนี้น่ะ
คนมี
แม่นว่าขนาดว่าไปเก็บแท้เพิ่นยังบ่เพิ่นยังบ่มีให้เนาะอองคนแม่นบ่ล่ะ
ขนาดนะ ช่วงขาดขาดได้
แม่น
คือไปช่วงขาดขาดได้
<laughs> กูเพิ่นบ่มีแหละ
มันจะมีตลอดได้ ข่อยเฮ็ดที่ยังบ่มี <laughs> สุ่มเจอห่านไปเมื่อไหร่ยังบ่มีครั้งแรก โอ้เนาะดิดบุญเมื่อสุดท้ายคืนนี่ม่วนอยู่บ่ปะ
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่ ที่ม่วนตามภาษา
เอาดิ
ผู้เฒ่านี่แหละ เฒ่าแล้วเนาะเฮ็ดได้
ให้รถมาเถอะ
แค่นี้
เดี๋ยวบ่มาเกาะ
เอามาขอบบ่เอาลงมาแก่เอาบ่
เอาน้ำดีกว่าจ้ะ ขอน้ำอยู่เพิ่นเอา ข่อยก็เรียกว่าไงได้ เก็บมาเกาะ หรือว่าขี่รถขี่รถไถมาเก็บมาเกาะ แม่นบ่
แม่นดี
ใช่แล้ว
บ่ฮู้เพิ่น แม่เพิ่นเป็นไผบ่จักนำกัน
เอาลงมาลายเด้อมากอกล่ะ <laughs> มาจับหัวเพิ่นขี้ดื้อมาจับหัวลูกขี้ดื้อ
ดีมีต้นมะกอกอยู่หั่นน่ะ แต่บ่ลบปานใดเนาะเว้ยเนาะ บ่ลบปานใด นี่นอนเผาพุ่นน่ะ สองโตพุ่นน่ะพุ่นน่ะตัวน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆมากันวะ คนเห็นเด้ ได้กระตุกได้หลายใบนั่นนี่แหละนี่ <laughs> เออ กระตุกได้หลายใบเพิ่นได้นี่น่ะคนเห็นได้
ได้ยี่สิบใบ
เออ แม่มันยังทักแม่น่ะ ว่าตะปุยอยู่เปลี่ยนสีได้
ไม่ใช่หมดเถาเสีย
เออเป็นสีแบบหมอกๆขาวๆให้ได้ไม่ได้แบบสีนั่นได้
เขาห้องว่าหมากลายพันธุ์
เออตะปุยอะไรไม่ได้คือเมคือลูกมันได้ เอาเขาในเฮือนบ่เฮ้ย ฮะ
อืม
ทางเงินเองก็ได้เอ้ย
นี่ นอนอาปากแง่งอย่าง
อ๋อ
กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เอามาให้กินแล้วก็เห่า เมื่อไหร่ก็ปิดประตูไว้เนาะ ถึงจะเพิ่นจะไปกินไปทางของเพิ่นนะสงสัยเจ็บท้องแล้ววะ
ปวดขี้
แน่แล้วว่าแลนว่าเฮางงไงงงงก็ไม่ได้สนใจได้ว่าเพิ่นจะหยอก แล้วสักหน่อยขอจะไปมาเขา ก็ต้องหวังทางเขา เหยียบแต้มตี
จริง จริงมามันก็บอกอยู่เนาะแต่เฮาบ่เฮาเฮาบ่เข้าใจมันเนาะ
เออ
อืม เพราะมันเห่ามันหยังนี่
ข่อยปัดอะไรก็ตอนแรกเขาจะปัดหน้าแล้วมันเหี่ยวเนาะ
อืม
แต้มบอยข่อยอีก พอเป็น ไป จัดการไป แต่พอคนเด้อ พอคนเด้อคุณเจ็ด
ตัดตัดผมบ่
เออ
ตัดทางหน้านี่บ่
เอามันบกหนา
<laughs> ตัดเองบ่
เออ
ตายไว้เข้าห้านซะเอง <laughs>
ยังกระโตน่ะนะจะตัดอะไร ต้องใส่นี่เนาะ
อืม
อันแผลเนาะ
อืม ยังบัดนี้อ่ะยังเมื่อบัดนี้ นี่ไปใช้เบลไปใช้น่ะ ไอ้กับน้องอยู่ใช้กับน้องแน่น้องเกือบน้องลูกให้น้องเนี่ยเด้อ เดี๋ยวได้แช่แช่เออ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  มาลูกมาลูกมา
เอเบล
เดี๋ยวให้น้องลูกให้น้องลูกล่ะ
เจ้าเอาว่ามาเก้อเก้อไม่เฮา ข้าแล้วกันข้าแล้วกันบ่เก้อให้
มันขาดน้ำใส
เป็นการ์ตูนนั่นนะบ่มัก
นี่แม่ชื่อคืนนี่ได้เนี่ยชื่ออะไรก็รุดอีกนานเนี่ย
เออ น้องฉันกว่า เออน้องยิงยักยิงยัก จัดการได้แม่ มาให้น้องเอามาให้น้องลูก
บ่
มาดูอันนี้นี่อันนี้
ตำลี
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาลูกเอาแม่ลูกเอาไหม เอาเอาไหมลูกล่ะ
เอาดูก่อนนะดูก่อนนะ
อันนี้อันนี้เอาเนี่ย
สุดเลยสุดเลยจะเครียดไอ้ไม่เกิดไม่เครียดมา
สองอย่าง
ว่าตัวนี้แหละกูไม่เปลวไม่เปลวไห้ต้องใส่เทือได้ดิ
ตำลิง
คุณนาได้บ่เอื้อยได้บ่น้องได้บ่น้อง
ไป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 มิด
ใช่ใช่ใช่โอ้ให้ให้เบลนะเบลนะเบิ้งเบลนี่เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง นี่จัดการให้
หาดิกาคนช่วยพ่อไม่ใช่เลยคอได้เลย
เฮ้ย
นี่นะตั้งคนนะคอ
เบล เบลนะ เฮ็ดหยังจะเฮ็ดหยังจะเฮ็ดหยังเฮ้อ โทรศัพท์แม่เจ้าได้เลยนะใช่แม่เจ้าแตกไร เอิ้น
เห็ด
นั่นลูกเนาะหิมะหิมะ มาหายเศร้าหายเศร้าหายลูกเศร้าหาย เศร้าหายเศร้าหายเศร้าหาย ชื่อเมื่อคืนนี่เพราะว่าอาจถือเกือบตัวนั่นไปแหละ
พระเจ้าเสียเอาไปร่วมงานบุญน้ำเงินเลย
มันกอกบ่ จะไปต่อยเอาบ่
ตามมาหงเลย จักเห็นเพิ่นอาจักมาแล้วก็สิงาน
อ๋อ
ไปสิบักกระเบิง
บักได้บ่
จังหวะ มักกะ มักกะเพิ่นหาเพิ่นเอาเพิ่นหาแฉมักมั้งมันอย่างมัก มักกะระวังสายไฟมันนั่นแหละ
ไปใช้ลูกล่ะ รถได้ลูกเอ้ยรถรถรถ
ขนม
มงมงในรถอ่ะนะ
หายนี่แลนใส่ขนมแล้วเนาะ
เกือบพาไปถือไปแล้วใช้บ่ได้ แต่ได้คัดตีนเพิ่นไปซื้อใหม่อีก ตีนใหญ่เลย เป็นคนได้ใหญ่ตีนใหญ่
นี่น้อง
อ๋อ no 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 ก็ no no
อันนอกนะบ่ให้เว้าเพิ่นบอก
บ่ บ่ไปได้ลูกเด้อ มาช่วยสาวอ่ะพ่อมาช่วยสาวตักดินอ่ะน้องก็น้องอ่ะไปเลย
สาวว่าสิจ้างสาววัดเงินได้ มาซื้อข้าวให้เอเวลไปโรงเรียนกันบัดนี้ ซื้อซีนไก่ให้เวลกินก่อน <laughs> โอ้ย ออกแรงงานก่อนออกกำลังกายกัน
ปอดจะได้แข็งแรง
เฮ็ดบ่ปะ
หึ เอาเอาช่วยจะเอาใจช่วย <laughs> แข็งแรงอยู่ สู่สู่กับอัน ดินนี่ก็บ่แห้งเนี่ยนะได้น้ำมือนะ ลมกับดินมาน้ำอากาศนี่ก็แข็งแรงแล้ว
เอาแล้วได้ได้แห้ง
ฮะ
ปอดจะได้แข็งแรง
รถได้แน่เอ้ย มาไหมลูก
บ่เฮ็ดปอดบ่แข็งแรงเลยค่ะ
เอาน้องแม่อีกแล้วหายแม่อีกแล้ว
มาเลยแม่มาเลยแม่
ไปเลยให้คนรัก
เป็นน่ะเอ้ยเพิ่นก็ได้
ให้คนรักเลย
เพิ่นน่ะเพิ่น
ไป
เฮ้ย
ไป
อืม
ไปแม่
แล้ว
เรามายิ้มเลย เนย ไปยังลูก ยายสิไปใช้ อ่ะขนมพอแล้วพอแล้วขนมพอพอ กินลายในแควเหียนแม่จะพาให้คุณหมอถอนออกให้เด้อ ต้องกินหลายเด้อ แควสิแมง คำแควแมงนะแม่สิให้คุณหมอถอนออกให้ได้ น่าวยัง พอแล้วกินแล้ว มาหนึ่งๆมาแล้ว หายเนาะหายแม่เนาะบัด
ป้า เราเดี๋ยวออกเนาะ
โอ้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 นาว นาว นาว นาวนี่ด่ากินได้เด้ลูกด่ะไม่มาพาไปหรอกไม่มาพาไปหรอกพระจิพาให้คุณหมอถอนให้โอ้ยเนาะ
No. No, no, no.
เออบ่ถอนก็บ่ถอนไปหาดิบ่ไปบ่บ่ดีด่ะ
No.
บ่ไปเนาะเมื่อเนาะเมื่อเนาะ
มากินกล้วยเหรอยุนี่มากินกล้วยไปไปแรงมันสีแข็งแห้งเลยไปงอกมันเถาไว้เลย
น้องก็ทำไว้ตาว่านะ
ผมหงอกไว้ไหน
ฮะหมายความว่าเฮาเนี่ยงอกลูกเลยงอกเลย
อืม
<laughs>
มาหายหาอยู่
มันรอบหาได้แต่เทื่อนเช้าก็เส้นขึ้น <laughs> งอกงอกผัวลูกเบิ่ง
งอนกันตลอดบ่
<laughs> งอนกันตลอด ผมก็ได้งอก
อย่างงอนแต่ละงานดีกว่า
เออนั่นสาวกับโพสองเส้นเนาะน่ะเนาะแม่อยู่ดิบ่ได้หากันอยู่ได้เขาได้หาแม่นแล้ว
บดบดจาดจาด
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวเชียงสาวถามของสาวของสาวสู้ได้ลูก
จับออก ตัวเทนยังหนู
นี่นี่
ตัวไหนบ้างบ่
นี่ว่าง
รูปจะเทนบ่
นี่น่ะแต่ชูเอ้ยสิบเก้านาทีได้ได้
เอาเดี๋ยวบ่
สิบแปดสิบเก้าได้ได้
นี่นี่
ว่าให้พี่น้องไอ้ผู้คำแล้วแต่เป็นตกดินระบาดนี่มองอะไรทางเทิงหัวป้าพุ่นล่ะสูงชับโหขาสั้นบ่เนาะขึ้นจนว่าสุดปลาย <laughs> เออคนจะขึ้นไปหานต้นไม้ให้พี่น้องเลยคนจะหานงามันลงจากไหนเพราะมันคาสายไฟเนาะเบิ่งก็คือสิเบิ่งลาดลาวอยู่น่ะจะลงได้ไรเสียวเลยเนาะสูงชับจักเท่ากับบ่จักคนโอ้โหทางยาลงมาลงมาลานลงมาหานข้าได้บ่เป็นได้หานข้าหน่อย <laughs> ลงมาเบิ่งหานข้าก็พอดีแล้วเลยเนาะ
ง่ายๆบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวออก
ตะกี้ลงมาตะกี้เห็นแต่เสาบ่
โอ้ยตากระโดด
ลงมาไม่เรียบร้อย
เออกระโดดตามาตาขึ้น
เออ
เหี้ย
มานี่ก็เครื่องเต็มห้านแล้วเนาะบัดนี้จักไผบ่ใกล้ไผให้พี่น้องไผก็บ่ได้ใกล้หญ้า <laughs> ไผก็บ่ได้ไปใกล้หญ้าเรื่องไผก็ได้มีแต่ไปก็ไปลูกไผก็ไปแต่บางคนเคยไปแล้วลูกไผก็ได้ไปก็ไปแต่เพื่อนอยู่นี่ก็ขึ้นห้านหันวัฒนธรรมลูกไผ่ก็ได้มี <laughs> งามอยู่อ่ะงามยังใหม่อยู่เนาะเพิ่นแล้วบัดเปื้อนเพิ่นแล้วบัด <laughs> จักสิเป็นอะไรแล้วจะได้ขายดีอยู่บ่ ก็ตั้งไปได้แล้วได้เฮ็ดได้ สิบสามพันเก้าเลยเนาะ คำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยคนซ้ายเนาะ กันยังหลายอยู่ <laughs> ยังหลายยังบ่ทันได้เบิด <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็ขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องขอบคุณขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมฝากติดตามนะครับส้มซองแม่น้องเปลมาตลอดครับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี